อัพเดท ใบอ่อนขาดธาตุอาหาร ด่างๆลายๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไปนะครับสำหรับอาการใบเพสลาดอ่อนนะครับมีอาการขาดธาตุอาหารด่างๆลายๆนะครับ ซึ่งนะครับปัญหานะครับมันมีมาจากหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับวันนี้นะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขของผมด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตปัจจุบันล่าสุดนะครับว่ามันมีอาการดีขึ้นเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาดูที่ใบทุเรียนผมก่อนนะครับ ใบทุเรียนชุดนี้นะครับเป็นใบชุดที่มันมีปัญหานะครับมีอาการนะครับด่างๆลายๆหรืออาการขาดธาตุอาหารนั่นเองนะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็เห็นไหมครับดีขึ้นแล้วนะครับอาการก็เริ่มน้อยลงนะครับแต่นะครับ ผ่านมาแค่สามสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นใบมันยังไม่เข้าสีนะครับเขาเรียกว่าใบยังไม่เข้าสีนะก็คือมันยังไม่เขียวเข้มอย่างนี้นะครับมันกำลังที่จะเข้าใบแก่นะครับแต่ยังมันยังไม่แก่มากนั่นเองนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับอาการมันก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ หลักๆเลยนะครับจะให้ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เรื่องไอใบขาดธาตุอาหารก็ไม่มีแล้วนะครับถ้าเรา วิเคราะห์ ถูกจุดแล้วก็แก้ไขให้มันถูกจุดนะครับมันก็จะ ไม่มีปัญหานะเพราะนะครับถ้ามันมีอาการขาดธาตุอาหารนะครับใบมันก็จะร่วงได้เร็วนะครับคือใบมันจะอายุสั้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับท่านต้องเข้าใจนะครับถ้าใบมันอายุสั้นนะครับ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับมันก็จะช้าลงนะครับถ้าใบอย่างเนี้ยนะครับถ้าใบชุดนี้นะครับใบชุดใหม่เนี่ยมันมีอาการขาดธาตุอาหารนะครับมันก็จะเหลืองมันก็จะร่วงนะครับได้เร็วกว่าใบชุดที่มันเขียวเข้มปกติแบบนี้นะ นะครับก่อนอื่นนะครับท่านก็ต้องสำรวจแปลงของท่านก่อนนะครับว่ามันเป็นทุกต้นหรือเปล่านะครับหรือมันเป็นส่วนน้อยนะครับมันเป็นส่วนมากนะครับหรือมันเป็นทุกต้นนะอย่างของผมเองนะครับมันเกิดขึ้นทุกต้นเลยนะครับแสดงว่ามันมาจากสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตนะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าสภาวะวิกฤตนั่นเองนะครับเพราะนะครับช่วงนั้นนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยหนาวจัดเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าสิบห้าองศานะครับและช่วงกลางวันก็ร้อนมากนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะครับผมคิดว่าหลายๆแปลงหลายๆท่านก็เจอปัญหานี้เช่นกันนะครับ ปัญหานะครับลักษณะใบอ่อนนะครับใบเพสลาดอ่อนด่างๆลายๆขาดธาตุอาหารนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือมาจากระบบรากของท่านมีปัญหานั่นเองนะครับคือรากมันดูดกินอาหารมาไม่เพียงพอต่อความต้องการของใบเพสลาดนะครับ ลักษณะอาการมันก็จะเกิดขึ้นที่ใบอ่อนใบเพสลาดอ่อนนะทีนี้นะครับสาเหตุนะครับที่ ระบบรากมีปัญหานะครับ มันก็มีเยอะแยะนะครับ หลายสาเหตุมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงกันไปนะครับ ท่านก็ต้องไปหาดูนะครับ ไปสังเกตดูนะครับ ไปสำรวจ ต้นของท่านนะครับ ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดนะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือดินมันแห้งนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ กลางคืนมันหนาวนะครับ กลางวันมันร้อนจัดนะครับ มันทำให้หน้าดินแห้งได้นะครับ รากทุเรียนไม่ชอบแดดนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ในแปลงผมมีการคลุมฟางทั้งหมดนะครับ เพราะรากทุเรียนไม่ชอบแดดนะครับ พอรากทุเรียนโดนแดดเผานะครับ รากมันก็จะแห้งนะครับ รากอ่อนเนี่ยจะมีผลกระทบได้เยอะนะครับ เพราะรากอ่อนนะครับ กับใบอ่อนเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะ เมื่อรากอ่อนมันมีปัญหานะครับ ใบอ่อนมันก็จะมีปัญหาไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ดินท่านหน้าดินท่านแห้งไหมนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือคลุมไปคลุมฟางนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ อย่างที่สองนะครับ ดินมันอาจจะแฉะเกินไปนะครับ อากาศร้อนท่านคิดว่าต้นต้นทุเรียนเนี่ยเขาอาจจะขาดน้ำนะครับ ท่านลดน้ำมันเยอะเกินไปนะครับ พอรากอ่อนมันแช่น้ำนะครับ มันก็เน่าได้เช่นกันนะครับ ถ้ารากเน่าเนี่ย ใบอ่อนเราก็มีปัญหานะครับ ทีนี้รากเน่านะครับ มันก็จะมาพร้อมกับเชื้อรานะครับ ถ้าท่านไม่มีการป้องกันเชื้อราที่ดีนะครับ พอเชื้อราเข้านะครับ ใบจากที่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับ เขาก็จะเริ่มไหม้ขึ้นไปด้วยนะครับ อันนั้นคืออาการต่อเนื่องนะครับ ลุกลามต่อเนื่องนะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ เมื่อเราทราบนะครับว่าระบบรากของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ วิธีการของผมเลยก็คือการใช้อาหารเสริมทางใบนะครับ หรือใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ เพื่อช่วยเติมธาตุอาหารนะครับ ในช่วงที่รากเรามีปัญหาไม่สามารถดูดอาหารขึ้นมาได้นะครับ เพราะถ้าท่านไม่แก้ไขนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับ ใบขาดธาตุอาหารนะครับ มันจะอายุสั้นนะครับ มันจะเหลืองมันจะร่วงได้เร็วนะครับ พอใบมันร่วงนะครับ มันก็ต้องทำการแตก ยอดชุดใหม่แตกรากชุดใหม่ออกมานะครับ ถ้านะครับอาหารของเราสะสมไว้ไม่เพียงพอนะครับ ต้นของท่านมีใบน้อยใบเล็กนะครับ ยอดชุดใหม่ออกมา มันก็จะมีอาการขาดธาตุอาหารอีกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมอยากจะมาเน้นย้ำวันนี้นะ ก็คือ ท่านควรที่จะใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ในกรณีที่ต้นมันมีอาการขาดธาตุอาหารนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าหลังจากที่ใช้ปุ๋ยทางใบไปนะครับ ต้นมันก็มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ อาการใบขาดธาตุอาหาร อาการด่างๆลายๆ มันก็ดีขึ้นนะครับ แล้วที่ผมแนะนำนะครับสำหรับช่วงที่มันมีปัญหานะครับ ช่วงที่ มีอาการนะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ฉีดพ่นให้มันถี่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้อาหารของเขาเนี่ยเพียงพอนะครับ ปกตินะครับ ปุ๋ยทางใบนะ ถ้าเป็นรอบปกตินะครับ ไม่มีอาการนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ สิบห้า วันครั้งนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ถ้ามีอาการก็ เจ็ดถึงสิบ วันครั้งนะ สำหรับชุดทางใบนะครับที่ผมใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบสี่เสมอนะครับถัดมาก็จะเป็นแร่ธาตุรวมนะครับคือเสริมธาตุเสริมไปด้วยนะครับเพราะอาการขาดธาตุอาหารจากที่ไปเป็นใบอ่อนเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเป็นพวกจุลธาตุนะครับขาดจุลธาตุนะถัดมาก็จะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับสาหร่ายทะเลเนี่ยจากที่ผมใช้มานะครับมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยทนต่อสภาวะวิกฤตได้ดีนะครับแล้วก็มันยังช่วยกระตุ้นการแตกยอดนะครับขยายขนาดใบนะครับขยายความยาวข้อป้องนะครับอันนี้สาหร่ายทะเลนะแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้นะทดลองใช้ได้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นยาบ้าพืชนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นการสร้างพลังงานการสังเคราะห์แสงนะครับ ทำให้เขาสะสมพลังงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับสะสมอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สารจับใบนะครับสารจับใบเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเขาจะช่วยให้ ปุ๋ยนะครับแทรกซึมเข้าไปได้ดีนะครับซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะแทรกซึมได้ในระดับเซลล์พืชเลยนะครับอันนี้นะครับแนะนำนะครับและอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมใช้นะครับก็คือโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ เนื่องจากว่าระบบรากของเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับการใช้โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการแตกรากได้ดีนะครับแล้วก็นำพาธาตุอาหาร ที่มันมีอยู่ในดินเนี่ยไปสู่รากทุเรียนของเราด้วยนะอย่างเช่นพวกปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับก็เช่นเดิมนะครับโพแทสเซียมฮิวเมตก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับใช้ทุกเจ็ดวันไปเลยนะครับแต่ถ้าปกตินะครับผมจะใช้ทุกสิบห้าวันนะอันนี้คือเป็นวิธีการแก้ไขนะครับเมื่อต้นทุเรียนของเรานะครับไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับการยืดยอดนะครับการแตกใบมันก็จะทำได้ดีนะครับต้นมันก็จะโตได้เร็วนะครับ ช่วงนี้นะครับมันก็จะมีแมงอีนูนรบกวนอยู่บ้างนะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็จะกัดเวงเวงขาดขาดไปบ้างนะครับนี่แมงอีนูนนะครับ นี่แมงอีนูนนะครับ ขาดขาดไปนะครับ แมงอีนูนนี่ก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่องการจัดการนะครับแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแมลงปีกแข็งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำใบไว้ดีแล้วนะครับการรักษาใบก็เป็นสิ่งสำคัญนะผมแนะนำไปแล้วนะครับถ้าเรารักษาใบได้ดีนะครับหนึ่งปีนะครับถ้าท่านทำสวยๆได้สักสามชุดใบนะครับรับรองนะครับว่าต้นทุเรียนของท่านเนี่ยมันจะโตดีแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ